มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะครับ ได้ GEA สี่ห้าสองแปด นะครับทำขบวนมานะครับ วันนี้ช้าอยู่ สามสิบเจ็ด นาทีนะครับ เมื่อวานก็ได้ GEA นะครับหนึ่งสามสาม โอ้ไฟสว่างจ้ามาเลยนะครับ GEA โอ้ตู้หลังโล่งเลยนะ ไม่มีคนอยู่